ราบ ตักน้ำกำลังจะล้างที่เท้าแม่ เห็นผิวหนังที่เหี่ยวย่น เส้นเลือดที่ปูดโปน เล็บที่ดำเนื่องจากการตรากตรำทำงานหนัก ฝ่าเท้าที่แตกระแหง ลูกผู้ชายแท้ๆลูก น้ำตาไหลหยดลงที่เท้าแม่ กอดเท้าแม่แน่นร้องไห้ แม่ครับ ผมขอโทษแม่จริงๆครับ ผมรู้แล้วว่ากว่าจะได้เรียน กว่าจะจบ กว่าจะโต กว่าจะมีงานทำ กว่าจะได้มานั่งตรงนี้ พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อผมเพื่อหนูขนาดไหน และขอบคุณพ่อคุณแม่จริงที่ทำให้ผมได้ทำให้หนูได้มีวันนี้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กอดลูกแล้วก็ร้องไห้ไปกับลูกลูก คนเป็นพ่อเป็นแม่นะโยมเนาะ ชอบโกหกลูกนะพ่อแม่ เหนื่อยบอกไม่เหนื่อย หิวบอกไม่หิว ไม่มีก็บอกมี เดี๋ยวหามาให้จนได้ กู้หนี้ยืมสินก็ยอมนะ ย่านลูกบ่ได้เรียน หลายวันต่อมาเขากลับไปที่บริษัทเดิมท่านประธานนั่งอยู่เขาเดินเข้าไปยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ ท่านประธานพูดก่อนเลย ผมรับคุณเข้าทำงาน เอาไม่นะครับท่านวันนี้ผมไม่ได้มาสมัครงานครับ ผมมาขอบพระคุณที่ท่านให้แสงสว่างแก่ผม ผมรับคุณเข้าทำงานจริงๆ คุณคิดว่าผมไม่เสียดายหรือ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับไปกอดคุณพ่อคุณแม่ ไม่กลับไปล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ ไม่กลับไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ คุณไม่กลับมาหาผมหรอก ผมอยากได้คนเก่งคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมเช่นคุณ มาทำงานในบริษัทของผม ลูกทุกคนทุกท่าน เราเคยล้างเท้าพ่อแม่ไหม ใครเคยแล้วลูก ยกมือขึ้น อืม ไหนใครยังไม่เคย ส่วนมากยังไม่เคย หลับตาลงลูกมือขวาวางทับมือซ้าย ปิดตานอก เปิดตาใน ดูที่ใจของตัวเราเอง ยี่สิบสามสิบ นาทีสุดท้าย เอาสักสิบห้านาทีแล้วกัน ถ้าเกิดไม่มีคนคุยกันแข่งพระอาจารย์นะ สิบห้านาทีพอเลยเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดมีคนคุยกันนะลูก แสดงว่าเรายังสมาธิยังไม่ดี สติยังไม่ค่อยดี ยังเผลอพูด เผลอคุย เผลอมองคนอื่นอยู่ ต้องฝึกเด้ หลวงพ่อหลวงพี่ วิทยากรเพิ่นสิฝึกให้เด้ หนึ่งคนหนึ่งนาที คุยกันอีกสิบคนก็เป็นยี่สิบห้านาทีนะ สามสิบคนก็เพิ่มไปสี่สิบห้านาที ร้อยคนก็ ร้อยสิบห้านาทีแล้วแต่เรานะ พระอาจารย์บินกลับตั้ง ทุ่มสองทุ่มเนี่ย ไม่รีบไม่ร้อนไปไหน ถ้าไม่ได้กลับไปฟังสารพันยะน้องฮีเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนเลยนะ นับหนึ่งถึงสามเอาตามนี้นะลูก ที่ไหนก็ต้องมีกฎกติกา เดี๋ยวเรามาที่นี่ก็จะมีกฎมีกติกา แต่มีความสุขครับ เป็นกฎกติกาที่ทำให้เรามีความสุขทั้งนั้น มีกิจกรรมมีอะไรที่วิทยากร ท่านจะพาพวกเรา ได้เรียนรู้ธรรมะพร้อมความสุข ความสนุก แต่ก็มีทั้งจริงจัง มีทุกอารมณ์และโลกเกิดขึ้น ที่วัดบูรพาแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน ขออนุญาตพระธรรมดารูปนี้พูดแทนพระอรหันต์ในบ้าน ขออนุญาตเรียกพวกเราแทนท่านด้วยนะลูกนะ ตั้งใจลูกหลับตาลูกบางคนยังไม่หลับตาหนึ่ง ขยับได้นิดหน่อยสอง ลงตัวแล้วนะสาม ตั้งใจลูกทุกคนทุกท่าน ลูกๆที่รักทั้งหลาย ชีวิตคุณพ่อคุณแม่เราก็เปรียบเสมือนเทียนลูก เทียนให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นมากเพียงไร ลำตัวของเทียนก็จะสั้นลงเรื่อยๆทุกขณะทุกขณะ ถามว่าเทียนร้อนไหม ตอบว่าร้อน สังเกตจากหยาดน้ำตาของเทียน ที่ไหลลงมาบนเชิงเทียน เหมือนน้ำตาของพ่อแม่ของเรา ที่ต้องหลั่งออกมา เพราะคำพูด เพราะการกระทำของลูกบางคน ลูกๆที่รักทั้งหลาย ยิ่งเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากเท่าไหร่ การเรียน การศึกษา ฐานะเงินทอง ยศตำแหน่ง ชื่อเสียง สุขภาพร่างกายพ่อแม่ก็จะเสื่อมโทรมลง ลูกรุ่งโรจน์รุ่งเรืองขึ้นมากเท่าไหร่ ชีวิตอายุคุณพ่อคุณแม่ ก็จะสั้นลงเรื่อยๆ ส่วนทางกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเรา สุดท้าย เทียนจะเหลือเพียงไส้ดำๆที่วางอยู่บนเชิงเทียน สุดท้ายชีวิตคุณพ่อคุณแม่เรา ท่านก็จะเหลือเพียงกองกระดูกที่เป็นเถ้าถ่าน ให้ลูกน้อย เดินขึ้นไปรับที่เชิงตะกอน หรือว่าลูกชายลูกสาวบางคน ที่นั่งตรงนี้ จะรอให้ถึงวันนั้นก่อน ถึงจะรักท่าน จึงจะทำความดีเพื่อท่าน เราก็อาจจะสมใจนะลูกนะ หากเราจะรอให้ถึงวันนั้น คุณโยมและลูกๆที่รักทั้งหลาย ลูกบางคนตอนคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ พอท่านตายลงกลับนำศพของท่าน ใส่ลงทองอย่างดี นำไปไว้ที่วัด นิมนต์พระสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วลูกน้อยผู้โง่เขลา ก็ไปเคาะที่ข้างโลงศพของคุณพ่อคุณแม่ พร้อมกับพูดว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า พระมาแล้ว รับศีลนะพ่อนะ ฟังพระสวดนะแม่นะ ตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่เคยหาอะไรให้ทานเลยลูกเอ้ย แล้วพอตายลงท่านได้อะไรลูก ท่านได้ข้าวต้มถ้วยเดียว น้ำเปล่าอีกครึ่งแก้ว ส้มอีกสองสามลูกที่ลูกน้อย เอาไปวางไว้ข้างโลงศพ สุดท้าย เขาก็ไปเทให้สุนัขกินนะลูกนะ บูดแล้วเสียแล้ว เขาไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไม พ่อแม่ไม่ได้ทานอะไรเลย ลูกๆที่รักทั้งหลาย พ่อแม่ที่แก่ชราก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ถูกพายุพัดน้ำเซาะ ก็มีแต่วันจะโค่นล้มลง ลูกๆที่รักทั้งหลาย จัดห้องนอน ให้พ่อแม่ แม้เพียงครั้งเดียว ดีกว่านำศพของท่านใส่ลงทองอย่างดีนำมาไว้ที่วัด มอบดอกไม้ ให้พ่อแม่ แม้เพียงดอกเดียว ดีกว่าพวงหรีดร้อยพวงพันพวง ที่เราเอาไปวางไว้ข้างโลงศพของท่าน น้ำเย็นๆสักแก้ว อาหารดีๆสักจาน นำไปมอบให้แก่ท่าน ดีกว่าอาหารอันประณีตที่เรานำไปให้ท่าน ในเมื่อท่านมีโอกาสจะได้ทานแล้ว เด็กตัวเล็กก็เยอะนะเดี๋ยวจะผิดหลักจิตวิทยาเด็กหรือเปล่า ขออภัยล่วงหน้าก็แล้วกัน คำถามอาจจะดูใจร้ายนิดหนึ่งนะลูกนะ แต่สำคัญวันนี้เราจะไม่ขาดคุณพ่อคุณแม่นะครับ เรามีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีพระอาจารย์พระวิทยากร เรามีท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการผู้บริหารครูอาจารย์มากมาย เป็นพ่อแม่คนที่สองของเราลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรก สอนให้เราทานให้เรานอนให้เราเดินทำทุกอย่างได้เบื้องต้น ครูอาจารย์เป็นพ่อแม่คนที่สองของเรา ไหนจะสอนวิชาการ ไหนจะฝึกอบรมบ่มนิสัย วันนี้ก็พาพวกเรามาเพิ่มเติมคุณธรรมจริยธรรมอีก และพระอาจารย์เชื่อว่าทั้งยี่สิบโรงเรียนนะลูกนะ จะไม่มีนักเรียนคนไหน ล้อเลียนเพื่อนหรอก คนนั้นขาดพ่อคนนี้ขาดแม่ ถ้ายี่สิบปีที่แล้วนี่อาจจะมีนะ แต่ยุคนี้เนี่ยไม่มีแล้วยุคนี้เขามีแต่น้ำใจให้กัน เพิ่มพลังเพิ่มกำลังใจให้เพื่อน คำถามใจร้ายนิดหนึ่งลูกอย่าว่ากันนะ พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ ขาดพระบรมราชชนกพระราชบิดา ตั้งแต่พระชนมพรรษาหนึ่งพรรษาหนึ่งขวบ ขาดพระบรมราชชนนีพระราชมารดามาหลายปีแล้ว แต่พระองค์ท่านก็ยังทรงประสบความสำเร็จในความเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงงาน สี่พัน กว่าโครงการของพระองค์ยังได้ผล สร้างความสุขให้กับประสบนิกรของพระองค์ท่านทั้งหกสิบเจ็ดล้านคน ปัจจุบันนี้หกสิบเจ็ดล้านแล้ว ข้อหนึ่งครับคำถามใจร้ายหน่อย ลูกคนไหนที่ขาดคุณพ่อ ไม่มีคุณพ่อแล้วบ้าง ยกมือขึ้นลูก ยกมือขึ้นเลยลูกใครที่ขาดคุณพ่อ เอามือลงลูกพนมมือไว้ ลูกคนไหนที่ขาดคุณแม่ไม่มีคุณแม่แล้วบ้าง ยกมือขึ้นลูก ยกมือขึ้นเลย โอ้ถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยพนมมือไว้ครับ ขออภัยลูกใครที่ขาดทั้งสองท่าน ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ยกมือขึ้นอีกครั้งลูกขออภัยนะให้ยก สองครั้งเอามือลงครับพนมมือไว้ วันนี้เราจะไม่ขาดคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้เรามี หลวงพ่อมีพ่อครูแม่ครูมากมายนะทั้งท่านประธานท่านอาจจะติดภารกิจท่านสจก็เป็นเหมือนคุณแม่เราท่าน นายกท่านรองนายกท่านผอ.ท่านผู้หลักผู้ใหญ่มากมาย เป็นคุณพ่อของเรานะอ่ะค่อยๆพนมมือลูกแล้วค่อยๆยืนขึ้นลูกลูกที่ยกมือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเมื่อกี้ ยืนขึ้นเลยลูกยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลย เราไม่ได้มีเก้าอี้ที่ยกง่ายเนาะงั้นอ่า ขอคุณพ่อคุณแม่ขอเก้าอี้ที่มีผ้าคลุมขาวๆหน่อยได้ไหมฮะ ขอเชิญด้านหน้าซะหน่อย ขอเชิญคุณพ่อสักสามท่านเนาะคุณแม่สักสามท่านหรือคุณแม่จะมากกว่าก็ได้เพราะคุณพ่อ ส่วนมากจะน้อยกว่าคุณแม่เวลาไปไหน ขออนุญาตยกเก้าอี้เลยจากทีมงานเรา อ่ะพนมมือขึ้นโลกที่ยกมือยืนขึ้นเลยลูกยืนขึ้นครับ วันนี้เราจะไม่ขาดคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เราจะมีคุณพ่อคุณแม่มากมายที่มานั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ เรียนเชิญเจริญพรตอนนี้เลยจ้ะ ยิ่งเป็นคุณครูที่โรงเรียนก็จะดีนะเด็กก็จะคุ้นๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรจ้ะ โยมพ่อโยมแม่มานั่งโลดมานั่งในฐานะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ ไม่ได้นั่งในฐานะ ครูอาจารย์หรือคุณย่าคุณยาย นั่งในฐานะพ่อแม่นะเชิญตอนนี้เลยจ้าเจริญพร เออ ก็ขอนิมนต์หลวงพ่อนะน่าจะเก้าอี้ตัวแรกเลยขออนุญาต เอิ้นหลวงพี่เนาะพระอาจารย์นะครับเนาะโอ้แหมบกล้าเอิ้นเอิ้นพระอาจารย์นะครับ ใครขาดพ่อมาที่หลวงพ่อ มาที่คุณพ่อท่านผอ.ใครขาดแม่มาที่คุณแม่ขออนุญาตพระ อาจารย์แล้วก็ คุณโยมผู้ชายเนาะแล้วก็คุณแม่ เรียนเชิญจ้าเด็กน้อยยืนล่อเมยหน่อยเด้ นิมนต์ครับนิมนต์ครับ เชิญจ้าเชิญจ้านั่งเลยคุณแม่คุณแม่เป็นคุณแม่ได้บาทนี้ หลวงพ่อนิมนต์ครับพอมาที่วัดก็ต้องมีหลวงพ่อบางคนใช้ชีวิตในวัดก็เยอะแยะได้ดิบได้ดีก็มากมาย ขอคุณแม่อีกสักท่านสองท่านจ้ะ กราบที่เข่าที่ตักนะลูก นะถ้าถ้าผู้หญิงก็ก็คุณพ่อผู้ชายที่ที่นะครับที่เป็นฆราวาส ลูกชายขาดพ่อมาที่หลวงพ่อเลยลูกขาดแม่ก็ไปที่คุณแม่เลยนะขออนุญาต ห่างๆกันสักนิดนึงเนาะเก้าอี้เนาะห่างกันสักน้อยคุณแม่ขยับสักหน่อยนะ กราบที่เข่าที่ตักนะลูก โอ้ต้องพ่อแม่ต้องมาเติมแล้วล่ะซ้ายบ้างขวาบ้างอย่านั่งหน่อยอย่า หน่อยเด็กหน่อยหลายเด้เด็กหน่อยหลายเด้ กราบไม่ถึงเข่าถึงตักนะลูกให้ท่านลูบศีรษะให้ถึง ส่วนที่อยู่ด้านในเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าพับเพียบลูก เรามีคุณพ่อคุณแม่ครบโชคดีเหมือนพระอาจารย์สมปอง หกสิบสาม หกสิบหกแล้วพ่อแม่พระอาจารย์ ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเบาหวานบ้างความดันบ้างเกาบ้างธรรมดา แต่ก็ยังโชคดีเราอาจจะเคยด่าเคยเถียงคุณพ่อคุณแม่ เคยโกหกท่าน เคยพูดประชดประชันให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ วันนี้เราจะมาขอโทษขอขมาท่าน ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นลูกที่ดีไม่เคยทำผิดกับท่านเลย เราจะมากราบขอบพระคุณท่านที่ทำให้เราได้มีวันนี้ที่อยู่ด้านในพนมมือขึ้นลูก ที่อยู่ด้านนอกขยับมากราบให้ถึงเข่าถึงตักให้เพื่อนได้ลูบศีรษะให้ศีลให้พรซอยเป็นกำลังใจเขาเด้อ อ่าแบงค์เขาเสียแม่ไปเมื่อปีที่แล้วเขาก็ร้องเพลงนี้ให้แม่เขาเหมือนกัน เอากราบที่เข่าที่ตักโลกทั้งหมด กราบข้างหน้ากราบที่เข่าที่ตักเอาเข้าตักกันละกันอีลาบักละจะได้เพื่อนจะได้ลูบศีรษะง่ายที่อยู่ข้างในมองที่จอลูก
ตั้งแต่วันที่แม่จากไป หัวใจไม่เคยลืมเลือน คำสอนที่แม่เตือนยังก้องอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยจงเป็นเด็กดี มันเรียนให้มีวิชา เจ้าจะได้เติบโตขึ้นมา ชีวิตเจ้าดีเจ้างาม ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่อยู่ ลูกซื้อมาลัยวันนี้ไม่มีใคร กราบก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไป สู่ดาว
แม่นจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยกันเนาะบรรยายแล้ว
ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้างฉัน
วันนี้เราก็จะมาตั้งจิตตั้งใจเป็นคนดีใครที่ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้เคยน้อยเนื้อต่ำใจ
เราก็จะทำความดีมากขึ้น
ที่ฉันไม่มีแม่
หลายคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนเราโลก
กอด แม่อยู่ในนี้ในใจตลอดฉันรู้สึกเรื่อยมา
แต่วันนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่เพิ่มมากขึ้นหลายท่านนะนั่งอยู่ข้างๆ
ว่ามีพรอยู่จริง
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านล่าง
สิ่งที่ฉันต้องการได้มา
มากมาย
เกิดอีกทีกี่ปีข้างหน้า ขอให้เป็นลูกแม่ ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่อยู่ ลูกซื้อมาลัยวันนี้ไม่มีใครกราบก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดี อย่างที่แม่ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้าง ฉัน
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเชิญนั่งที่เดิมได้ครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอบคุณมากเชิญนั่งที่เดิมได้นะจ๊ะขอบคุณมากเลย ฟังพระอาจารย์มาเยอะ คุณครูช่วยเลือกสักคนหน่อยคุณครูเอาคนสุดท้ายเลยแล้วกันอยู่ก่อนอีหละ เอาดึงเด็กคนสุดท้ายไว้ฮะ อีหลาคงไม่ได้ถึงหมายถึงโยมแน่นอนนะฮะคงจะหมายถึงนักเรียน คือสิบกาเอิญโยมว่าอีหลาปะนั่น ขอหนึ่งคนลูกพระอาจารย์เดาออกนะครับแต่ก็บ่อยากอวดเก่งหรอกว่าจะเดาแม่นปะนั่นบ่ คนที่ขาด เราขาดใครนะลูกขออภัยด้วยรู้สึกยังไงอยากบอกให้ท่าน รับรู้อะไรหรือบอกเพื่อนๆที่โชคดีมีท่านอยู่ว่าควรทำตัวอย่างไรอยู่บ้านอยู่โรงเรียนควรทำตัวยังไงเนาะหรือแล้วแต่เราอยากจะบอกเพื่อนนะครับอ่ะปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนนะครับคุณโยมเสื้อเหลืองรับ รับไมค์ให้หน่อย เจริญพร นักเรียนก็ได้ลูกขอบคุณครับ หายใจเข้าลึกๆลูกนะอยากบอกอะไรเพื่อนๆครับเพื่อนๆโชคดีมีท่านอยู่เราขาดใครคะโทษทีค่ะ เราขาด ขออภัยนะอาจจะถาม อาจจะเข้าลึกๆนะ นะเชิญค่ะ ขาดใครรู้สึกยังไงอยากให้เพื่อนๆที่มีท่านอยู่ดูแลท่านยังไงเชิญค่ะ อาจจะเข้าลึกๆนะครับ ถ้าเด็กยังไม่พร้อมให้คุณครูพูดก่อนก็ได้เนาะปรบมือดังๆให้กับตัวแทนคุณแม่นะฮะ เอาคุณลูกลูก อ่า ขาดใครลูกรู้สึกยังไงอยากให้เพื่อนๆที่มีท่านอยู่ดูแลท่านยังไงดีหรืออยากจะบอกอะไรเชิญครับ
ที่คอยด่าก็คือปากเดียวกับที่
เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่มีพ่อแม่ครบทุกคนนะคะก็ขอให้รักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ
ใจ แววตาที่เฝ้ามอง แววตาที่ร้อง
โอเคค่ะปรบมือดังๆขอบคุณด้วยนะครับเชิญนั่งที่เดิมได้ค่ะขอบคุณคุณครูมากเลยฮะ เรียนเชิญตามสบายเลยนะฮะ เอาละทุกคนทุกท่านอนาคตข้างหน้าก็จะไปเหตุงานเหตุการณ์ไปเรียนต่อโตเมืองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็ต้องมีกำลังใจที่ดี เวลาพระอาจารย์พระอาจารย์เกือบไม่จบปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ลูกเหลือเดือนเดียว โอ้ยแม่กับป สี่พ่อกับป หกเนาะอยากให้พ่อแม่ชื่นใจก็เลย เรียนจบจนได้นะก็สารภาพเลยคิดถึงพ่อกับแม่ก็เลย จบโทมาได้ เออ ตอนบ้านจบกับไปตาที่โตนเนี่ยดอกพอจบแล้วก็ส่งเท่ตัวละ ปริญญาโทธรรมศาสตร์เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเวลาแนะนำเฮา ตอนบ้านจบเนี่ยโอ้ยข้างเหลืองเอาโลดเกือบประจบ
นา นานา
เวลาเหนื่อยเวลาท้อลูก
นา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 
ร้องเพลงนี้ดังๆลูกหนึ่งสองสาม
จากบ้านนอกสู่เมืองฟ้า
อนาคตข้างหน้า
เดินมาตามหัวใจ
เรียนต่อเด้
จากมาตามความฝันที่ใฝ่
ไปทำงานเด้
หวังว่าต้องได้ดี บ้านวันนี้เหมือนเดิมไหม ไม่ได้ไปก็หลายปี ห่วงบางคนที่แสนดีตอนนี้แม่ทำอะไร
แม่ก็ทำไร่ทำนาทำสวนหาเงินหาทองให้เราได้เรียนลูก
กอดตัวเองเมื่อยามเหงา
ได้ใช้
อุ่นไม่เท่าแม่กอด เหนื่อยก็ดูรูปแม่ตลอด เหมือนเป็นแรงผลักใจ พ่อคงดื้อเหมือนเดิมเนาะน้องก็กวนแม่วุ่นวาย
เสียงดังลูก
ปล่อยมันนะอย่าเครียดไป ผ่อนคลายสักบ้างดีกว่า
สดเสียงเลยหนึ่งสองสาม
ส่งเงินให้ใช้ได้รับใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้เนาะ
ใช้ไม่พอบอกนะ
ซื่นใจได้พอแม่น่ะยินลูกบอกจังสิ
จะซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า
มีความสุข
เอาที่ตามใจแม่
และที่วัดบูรพาของเราก็จะ
ฝันเป็นจริงเมื่อไร คงได้กลับไป
พาพวกเราไปสู่สิ่งนั้นนะลูกเป็นลูกกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่
ดูแล เหนื่อยยังไง ก็ตามแต่จะทำให้แม่ภูมิใจ
ชีวิตคืออะไรเกิดมาทำไมอยู่เพื่ออะไรชีวิตที่มีค่าคืออะไร และข้อสุดท้ายชีวิตจะมีคุณค่าและมีความหมาย
เด็กบ้านนอกกลางเมืองฟ้า
ถ้าเรามีความกตัญญูกตเวที
จะไม่เดินหลงทา
ใครมาชวนเราสูบบุหรี่ดื่มเหล้า
ง เก็บเอาคำที่แม่ได้สั่ง
ทำสิ่งไม่ดีอบายมุขยาเสพติดการพนันไม่เอานะลูกนะ
สอนตัวเองขึ้นใจ
พ่อแม่สอนเข้ามาแล้วเด้
แม้ต้องล้มสักพันหน พร้อมจะทนและสู้ไป
ยังไม่สำเร็จก็จะมีคนดูถูกดูหมิ่นเป็นระยะระยะลูกเป็นเรื่องธรรมดา
หยิบเอาดาวที่ยิ่งใหญ่
คนสำเร็จทุกคนก็เคยโดนเคยเจอมาแล้ว
เอาไปมอบให้แม
ขอฟังเสียงพวกเราล้วนๆลูกหนึ่งสองสาม
่ ส่ง
ฝันฝัน จำคำนี้ไว้นะลูกเหนื่อยยังไงก็ตามแต่เราจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจพนมมือขึ้นครับเราจะทำความดีนี้ถวายแด่พ่อหลวงแม่หลวงของเราและมอบแด่คุณพ่อคุณแม่ของเรา อาจารย์มีตัวอย่างให้นะ ทุกคนทุกท่านหากยังไม่รู้จะทำอะไรคิดไม่ออกจริงๆก็มีตัวอย่างจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียงหายไปไม่แน่ใจเพราะอะไรเดี๋ยวพระอาจารย์พากให้แทนเขาแล้วกันผมจะเรียนเก่งๆไม่เกเร จะไม่ทะเลาะวิวาทกับใครจะไม่เล่นการพนันเลิกบุหรี่ให้ได้ ผมจะเป็น ทำทำ ดีจะดูแลแม่ให้ดีขึ้นค่ะ ช่วยเหลือคนอื่นที่ได้โอกาสกว่าเรา จะเลิกเหล้า ถวายท่าน หกสิบเจ็ดล้านคนหกสิบเจ็ดล้านหัวใจทำความดีคนละหนึ่งเรื่องวันหนึ่งจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหกสิบเจ็ดล้านเรื่องเราเป็นหนึ่งในหกสิบเจ็ดล้านเรื่องนั้นทุกคนทุกท่านหลับตาลงอีกครั้งหกสิบเจ็ดวินาทีตั้งจิตอธิษฐานทำความดีถวายแด่พระองค์ท่านปฏิบัติ ดังเช่นตัวอย่างลูกหากเป็นลูกหลานตัวเล็กๆจะตั้งใจเรียนไม่เกเรเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นไม่ทะเลาะวิวาทกับใครทำใจให้เย็นลงดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีขึ้นหากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกการพนันให้ได้ ชีวิตคือรายการต่อสู้การเรียนรู้การเดินทางเป็นคำถามปลายเปิดหาคำตอบได้มากมาย มาหาได้ที่พุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่วัดบูรพาแห่งนี้พระอาจารย์ก็จะช่วยสานต่อก็จะช่วยบอกและมีอะไรให้ดูให้ทำกิจกรรมอีกมากมายพร้อมทั้งความรู้ที่เข้มข้น ธรรมะที่ลึกซึ้งจากพระอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน เกิดมาทำไมใช้กรรมกรรมในคำกลางๆแปลว่าการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดขึ้น ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนมีคุณค่าและทำให้คนอื่นมีคุณค่า และสุดท้ายถ้าเราขาดความกตัญญูประตูมันจะตันขาดความกตเวทีความเจริญจะไม่มี ตรงกันข้ามถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทีอยู่กับใครอยู่ที่ไหน เราก็จะเจริญรุ่งเรืองที่นั่นก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยความดีนอกเหนือจากนี้ให้เราอธิษฐานจิตด้วยตัวเองตั้งจิตตั้งใจทุกคนทุกท่าน เสร็จเรียบร้อยสาธุหนึ่งครั้งแล้วค่อยๆยืนขึ้นทุกคนทุกท่าน สาธุยืนขึ้นทุกคนทุกท่าน ใครนั่งนานยืนยังไม่ถนัดก็ขยับแข้งขยับขาก่อนนะลูกนะอาจจะมึนชาบ้าง ใครยืนได้ยืนเลยไม่แน่ใจจับเพื่อนไว้ก่อน อย่าฝืนนะคะ ใครที่ยืนแล้วทั้งหมด แถวตรงสงบนิ่ง ปฏิบัติ ประเทศเรานั้นมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ทรงเสวยแล้วเสด็จไม่ว่าเขาสูงเสียดฟ้าสักปานใดถิ่นทุรกันดารสักแค่ไหนพระองค์ทรงดั้นด้นไป ทุกข์ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยคือทุกข์ของพระองค์แก้วแหวนเงินทองพระองค์มีมากพอยศถาบรรดาศักดิ์พระองค์มีล้นฟ้าพระองค์หวังเพียงว่าขอให้ประชาชนบนผืนแผ่นดินไทยของพระองค์ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เป็นพระทำหน้าที่พระให้สมบูรณ์เป็นผู้บริหาร ครูอาจารย์ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เป็นคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่สมบูรณ์เป็นลูกเป็นนักเรียนทำหน้าที่ลูกหน้าที่นักเรียนให้สมบูรณ์เพียงเท่านี้พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วหวังอย่างยิ่งว่าเราทุกคนทุกท่านจะน้อมนำธรรมถวายแด่พระองค์ได้ทั้งหมดแถว ตรง เปล่งเสียงทุกท่านนะ เชิญทุกท่านนั่งลงได้พับเพียบพนมมือนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใสร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีร่ำรวยน้ำใจร่ำรวยบุญกุศลร่ำรวยความรู้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไซก็ให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่าน ขอทุกคนทุกท่านมีอายุยืนชุ่มชื่นจิตวันนผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลพละล้นก้าวหน้าสถาพร ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดผ่านให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองไผ่ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีงามทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรม อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ครับ เดินเชิญพิธีกร ต่อเนื่องได้เลยนะอย่าเพิ่งลุกนะลูกนะ สงบก่อนนะครับอย่าเพิ่งคุยกัน
ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาครับ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันครับ อัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อัญชลี